ไปไหนไปไหนแก้มไปไหนแก้มไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งไปไหนลูกไปไหนไปไหน จะขึ้นไปนอนเหรอ ขึ้นไปนอนเหรอ ไปไหนไปไหน ไปไหน ขึ้นไปสิจะลงมาทำไมอ่ะ ไม่ต้องลงขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยลูก ไม่ต้องลงเนาะ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปนอน ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนอน ไม่ต้องลงลงมาทำไม